น้องเนี่ยน้องซื้อช็อกโกแลตมาฝากแล้วแบบว่าเหมือนทุกคนอะกำลังเตรียมมาไลฟ์ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนทุกคนอะติดภารกิจแบบทุกคนเลยอะแล้วก็แบบรีบมากันแล้วทุกคนก็มาแบบโอ้มาแต่งหน้าเพิ่มมาแบบ
นีญ่าอยู่กับพวกหนูคือพูดมากเยอะพูดเยอะมากแบบเป็นเด็กพูดเยอะคนหนึ่งอะอยู่ดีๆในไลฟ์ก็แบบเรียบน้อยพูดน้อยเฉยงงงงแบบอันนั้นคืองงอยู่นิดนึงแต่ก็เหมือนแบบก็ไม่ได้อะไรอาจจะแบบว่าวันนี้อาจจะง่วงหรืออะไรก็แบบเราก็ไม่รู้เนาะแล้วก็เลย
ก็เห็นน้องดูแบบดูซึมซึมดูเหงาเงาแบบจะสั่งข้าวกินน้องก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้เอาผมปิดหน้าแบบไม่เห็นเลยหนูคิดว่าน้องชาร์จแบตหนูก็แบบถามว่ากินมีไก่ฉีกไหมน้องบอกน้องก็แมวแบบเสียงเล็กๆหนูก็แบบจะไม่ดูเศร้าๆหรือว่ายังไงแล้วทีนี้
หนูก็นี่เลยของขึ้นแล้วก็ตอนไปซ้อมก็คือทำหน้าบูตู้แล้วตอนหนึ่งเกลย่าเกลย่าแล้วก็ นิยานิยาเป็นไรเป็นไรเป็นไรแล้วหนูก็ตอนแรกหนูไม่อยากพูดใช่ไหมหนูก็แบบ ไม่ได้เป็นอะไร เกลย่าก็บอกว่าแบบ เป็นแล้วก็ให้เล่าให้ฟังหนูก็เลยบอกว่าหนูแค่เสียใจไม่มีใครกินช็อกโกแลตดูไบที่หนูบ่นมาตั้งหลายเดือน <laughs> อะไรแบบนี้
แล้วแบบหนูก็หันไปเห็นแบบว่านีย่าแบบว่าคุยกับเกียวย่าอะไรเงี้ยแล้วแบบเกียวย่าก็แบบเหมือนแบบมามองแบบพวกหนูอะไรก็เลยงงว่าเอ้ยเป็นอะไรพอจับตัวนีย่าปุ๊บนีย่ามันก็ร้องไห้เว้ยนี่ก็เลยแบบเฮ้ยนีย่าแบบเป็นไรอะไรเงี้ยใช่ป่ะแบบตกใจอะไรอย่างงี้ เออแล้วหนูก็เลยเอ้าเฮ้ยรู้สึกผิดเลยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบเอ้าข้อความที่ส่งไปมันแบบไม่ได้ไปหรออะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกอ้าวพี่ขอโทษพี่อยู่บนลิฟต์แล้วมันแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเน็ตหนูมันเน่าอะทุกคนเข้าใจไหมพอมันเน่าแล้วมันอยู่ในลิฟต์แล้วมันก็ส่งไม่ได้เข้าใจปะ ใช่ก็ถามว่าเอออยู่ไหนช็อกโกแลตอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่กินเลยแบบพี่โอ้โหรอแบบเฝ้ารอนานมากที่จะได้กินช็อกโกแลตดูไบที่มันฮิตฮอต
หนูก็เลยแบบว่านีญ่าแบบหนูก็เลยแบบหนูก็เลยจะอุ้มหนูก็เลยทำท่าเหมือนจะอุ้มแล้วก็ไปไปไปกินคือนี่อยากกินอยู่แล้ว คือหนูอะอยากกินช็อกโกแลตดูไบอยู่แล้วแต่ว่าหนูอะแค่ยังไม่ได้ตอบเพราะว่าหนูไม่เห็นแบบหนูไม่เห็นเลยหนูก็เลยแบบโอ้ sorry อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหนูก็เลยแบบนีญ่าไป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 จะมาอูจงจุงแล้วแบบ
เปิดแล้วก็ไปกินอะไรเงี้ยมันก็ร้องไห้ก็พอมันร้องไห้ไม่อยู่ก็เลยแบบว่ามันจะเอามือเช็ดหน้าก็เลยแบบดึงแขนมันออก <laughs> แล้วก็จูงแขนมันออกไป <laughs> จะว่าเออให้กิน
มันก็คือแบบวันนั้นคือมันยุ่งจริงๆแบบมันไม่ใช่แค่แบบว่าเราไลฟ์แต่คือหนูยุ่งมากแบบหนูวุ่นวายมากๆนีญ่าไม่ขี้งอนแต่ว่าแบบ <laughs> หนูขำ คือแบบหนูคิดว่ามันน่าจะแบบว่า อาจจะแบบว่าฮอร์โมนแปรปรวนอะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะเพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรเลยแค่แบบว่าคือถ้าเราไม่ตอบอะไรเงี้ยถ้าปกติไม่ตอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะ feel แบบ พี่ทำไมพี่ไม่ตอบหรือแบบว่าพี่หนูซื้อมาฝากคือเดินออกมาให้ก็ได้เข้าใจ feel ป่ะแต่ว่าหนูคิดว่าน้องน่าจะแบบว่าฮอร์โมนแปรปรวนอยู่ก็เลยร้องไห้ <laughs> ตลกมากหนูจะบ้า